ใหม่โดรนการเกษตร DJI Airgrass T สามสิบ และ DJI Airgrass T สิบ นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด คู่หูโดนใจพิชิตงานไร่งานสวนและงานนา Airgrass T สามสิบ โดรนพี่ใหญ่ หก ใบพัด สิบหก หัวฉีด พร้อมวาล์วไล่อากาศอัตโนมัติ รัศมีการพ่นสูงสุด เก้า เมตร ระบบปั๊มคู่ฉีดพ่น เจ็ดจุดสอง ลิตรต่อนาที บินได้ต่อเนื่อง ยี่สิบ นาทีต่อแบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อน ถังบรรจุสารขนาดใหญ่ สามสิบ ลิตร พร้อมไส้กรอง ระบบชาร์จเร็ว สิบสอง นาที อายุการใช้งานแบตเตอรี่ หนึ่งพัน รอบชาร์จ Airgrass T สิบ โดรนน้องเล็ก สี่ ใบพัด สี่ หัวฉีด พร้อมวาล์วไล่อากาศอัตโนมัติ รัศมีการพ่นสูงสุด ห้าจุดห้า เมตร ระบบปั๊มคู่ฉีดพ่น หนึ่งจุดแปด ลิตรต่อนาที บินได้ต่อเนื่อง สิบเก้า นาทีต่อแบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อน ถังบรรจุสารขนาด แปด ลิตร พร้อมไส้กรอง ระบบชาร์จเร็ว สิบ นาที อายุการใช้งานแบตเตอรี่ หนึ่งพัน รอบชาร์จ มาพร้อมกับการพัฒนา สาม จุดเด่นเพื่อตอบโจทย์การใช้งาน พับเก็บง่าย ขนย้ายสะดวก ทำงานไวได้คุณภาพ มั่นใจด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัย รีโมทคอนโทรลแบบทัชสกรีนใช้ง่ายแค่ปลายนิ้ว คูโบต้ายังคงสร้างสรรค์และพัฒนาเทคโนโลยีให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อตอบโจทย์การทำงานที่โดนใจ ใหม่โดรนการเกษตร DJI Airgrass T สามสิบ และ Airgrass T สิบ นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด ครบครันอุ่นใจมากกว่า